ของแต่งเกือบแสนครับท่านผู้ชม ก็ออกรถ เก้า บาทนะครับ ประกันภัยก็ฟรี บัตรช่วยเหลือก็ฟรีนะครับ บริการจัดส่งรถฟรีทั่วประเทศให้ขนาดนี้ครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ แชร์ของท่านมีความหมายนะครับท่านผู้ชม แชร์ไปให้โลกรู้เลยนะครับ ว่าที่เราออกรถ เก้า บาทนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่กับเซลล์วุฒินะครับที่ เก้าเก้าเก้า รถบ้านสุวิทย์สาขาพัฒนาการนะครับแล้ววันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยท่านผู้ชม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนที่ขาดรายได้หรือรายได้ไม่ดีนะ แล้วก็เราช่วยแชร์ไป เพราะว่าคนที่แชร์ไปแล้วมีพาคนมาซื้อรถกับเรา เรามีค่าขนมให้นะครับนะครับ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็โปรโมชั่นเด็ดที่สุดนะครับที่ เก้าเก้า รถบ้านสุวิทย์นะครับ เป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับ ออกรถวันนี้ใช้เงินแค่ เก้า บาท แล้วก็ไปผ่อนอีกคือเดือนตุลาคมเลยครับท่านผู้ชม และยังไม่พอครับ ฟรีประกันภัยด้วยนะครับ หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ บัตรช่วยเหลือยามฉุกเฉินอีก หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนแบตเตอรี่เช็คระบบไฟให้ครบเลยนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่ามีรถรุ่นอะไรบ้างแชร์ไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ อ่ะ มาดูเริ่มต้นที่คันแรกกันเลยนะครับท่านผู้ชม คันนี้เป็น Isuzu D-Max Blue Power หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก ครับ แฟนเพจ สีน้ำเงินแก้วทำมาใหม่ ชุดแต่งจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาไม่แพงครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ออกรถก็ เก้า บาทจบเลยนะท่านผู้ชม นะครับ และอีกคันนึงครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันสิบห้า ครับ คนตามหากันเยอะมากนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วด้วย ใส่ล้อแม็กใหม่ยางใหม่มาให้นะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รีบเข้ามาเอาเลยนะ รถสวยๆดีๆอยู่ไม่นานนะครับ แฟนเพจ อ่าอีกคันหนึ่งครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max Blue Power หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก ครับ แต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ออกรถก็ เก้า บาทนะ อ่ามาถึงอีกรุ่นหนึ่งเป็น Toyota Revo นะครับ เป็นรุ่น Smart Cab นะครับ แปลงหน้ามาเป็นหน้าปี สองพันสิบเก้า ให้เราลองงี้เลยครับ ของแต่งเกือบแสนครับท่านผู้ชม ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ก็ออกรถ เก้า บาทนะครับ แฟนเพจย้ำนะครับ เก้า บาทแน่นอนนะ อ่า อีกคันหนึ่งคันนี้เป็น Toyota Revo Smart Cab ครับ เป็นสีเหลือง Bumblebee แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วปี สองพันสิบหก ขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออกรถก็ เก้า บาท แล้วก็ไปผ่อนยาวๆเลยเดือนตุลาคมเลยนะครับ มาอีกคันหนึ่งคันนี้เป็น Toyota Revo Smart Cab ปี สองพันสิบหก ครับ แฟนเพจ แต่งมาให้คันนี้ใส่ล้อ ซี อี ยี่สิบแปด มาให้สวยๆอย่างนี้เลยนะ อยู่ขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อ่า อีกคันหนึ่งคันนี้เป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นตัว J Plus ครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ คันนี้ขายอยู่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ออกรถก็ เก้า บาทจบเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแอบแฝงนะครับท่านผู้ชม ถ้ากู้ได้เต็มนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนออกรถ เก้า บาทนะ คันนี้ครับท่านผู้ชมเป็น Isuzu D-Max Blue Power ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัว X Series ท่านผู้ชม ขายอยู่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ แชร์ของท่านมีความหมายนะครับท่านผู้ชม แชร์ไปให้โลกรู้เลยนะครับ ว่าที่เราออกรถ เก้า บาทนะครับ มาอีกคันหนึ่งคันนี้เป็น Toyota Revo Z Edition แท้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ แฟนเพจ สี่ ประตูครับ คันนี้ขายไม่แพงครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ออกรถเอาเอาไปเลย เก้า บาทนะครับ หรือจะเป็นคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับท่านผู้ชม ขายอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ อ่า มาอีกคันหนึ่งอันนี้เป็น Toyota Revo Cab เป็นตัว J Plus นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะ ก็ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือจะเอารถไปทำมาหากินผ่อนถูกๆอย่างนี้ผ่อนประมาณ สี่พัน นะครับท่านผู้ชม คันนี้เป็น Toyota Vigo Champ นะครับ ราคาขายโคตรถูกเลย สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ออกรถก็ เก้า บาทนะท่านผู้ชม และคันนี้ครับ Toyota Revo สองจุดสี่ Cab J Plus นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รีบเข้ามาเอาเลยนะท่านผู้ชม รถสวยๆนะ ที่นี่รถสวยทุกคันครับ รับประกันเลย และคันนี้ครับนิสสันนาวาร่า Cab เอ็น พี สามร้อย ปี สองพันสิบแปด นะครับ ขายไม่แพงครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ออกรถก็ เก้า บาทนะ มาอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้เป็นรุ่น Toyota Revo Cab Z Edition นะครับ ปี สองพันสิบเก้า หล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออกรถก็ใช้เงินแค่ เก้า บาทนะครับ รถแต่งสีแล้วก็มีอีกนะท่านผู้ชมนี่อย่างคันนี้สียอดฮิตขายดีเลยสีน้ำเงินแก้วนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก ครับ แฟนเพจใส่แม็กเวลมาให้หล่อๆอย่างนี้เลย ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ออกรถก็ใช้เงิน เก้า บาทนะครับ หรือเอาคันนี้เป็น Toyota Vigo Champ นะครับ ปี สองพันสิบสาม ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถ เก้า บาทนะครับท่านผู้ชมย้ำเลยครับ เก้า บาททุกรุ่นทุกคันในเต็นท์เลยนะ มาอีกรุ่นหนึ่งคันนี้เป็น Ford Ranger Cab นะท่านผู้ชม ปี สองพันสิบเก้า เลยโห ปีใหม่ๆอย่างนั้นเลยครับ รถที่เต็นท์นี้ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ อ่า และอีกคันหนึ่งครับ เป็น Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาอยู่ที่ คันนี้ขายอยู่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านผู้ชมไม่แพงเลยนะ อันนี้ครับเป็น Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้แปลกกว่าเพื่อนคือเป็นแคปเกียร์ออโต้ครับท่านผู้ชม ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ออกรถก็ เก้า บาทนะครับ พรุ่งนี้ เก้า บาททุกคันเลย คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า Ford Ranger Cab ตัว High Rider นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้า บาทแน่นอนนะท่านผู้ชม รีบเข้ามาเอาเลยนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะ คันนี้เป็น Ford Ranger Cab ปี สองพันสิบแปด ครับแฟนเพจ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ออกรถก็ใช้เงินแค่ เก้า บาทนะแฟนเพจนะ เลขรุ่นหนึ่งคันนี้ผ่อนถูกมากครับแฟนเพจเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ปี สองพันสิบสอง ครับ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ ใครที่อยากได้รีบเข้ามาเอาเลยคันนี้ผ่อนประมาณ แปดพัน เองนะ ขายอยู่ที่ เก้า อ่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถก็ใช้เงินแค่ เก้า บาทจบเลยนะครับ หรือจะเป็นคันนี้ครับ Isuzu Highlander สี่ ประตูนะครับ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม ครับ แฟนเพจคันนี้โคตรหล่อเลย ขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ทุกรุ่นทุกคันในเต็นท์ที่นี่นะครับ ออกรถ เก้า บาท เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยหรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ปักหมุดไว้ด้านบนนี้เลยครับ แล้ววันนี้นะครับเซลล์วุฒิมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะครับ ออกรถก็ เก้า บาท ประกันภัยก็ฟรี บัตรช่วยเหลือก็ฟรีนะครับ บริการลากจูงรถฉุกเฉินก็ฟรีนะครับ แล้วก็มีบริการฝากเซ็นอ่ะเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย บริการจัดส่งรถฟรีทั่วประเทศให้ขนาดนี้ครับ เปิดใจทักเข้ามาหาเรานะครับ แล้ววันนี้เซลล์วุฒิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ